ต้องทำอะไรครับก็อยู่พูดคุย
อันนี้พูดคุยได้เป็นกันเองนะสบายๆครับผมระหว่างรอหรือว่าอยาก
หยิน ทำยิ้มกระชากใจแบบพี่วอได้ไหมอ่ะ
เมาอะไรเมาได้ฮะ
ยิ้มกระชากใจแบบพี่บอยเอาแล้วผมจะพูดทำไมในเมื่อมันไม่ติด
ใช่
ก็คืออยู่แค่นี้ไม่ต้องพูดใหม่แล้ว
นั่นแหละสิครับ
เออ
ยิ้มกระชากใจเหรอ
ใช่แบบพี่วออะ
เฮ้ยไม่ได้ยิ้มผิดข้างต้องยิ้มข้างนี้ใส่กล้อง ไม่ใช่
แกงอะไรผม กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
หูยเมื่อกี้พี่วอทำไปตั้งสี่ห้ารอบ
ทำจนตาสีอะ
ทำ ทุกกล้องเลยนะ10 คน10 กล้อง
สิบกล้อง
เขาเรียกว่าท่าประจำใช่ไหมท่าประจำ
ขอร้อง
โอ้ย
อะไรเนี่ย อันนี้แกงกันหรือเปล่า
ตลกอ่ะ
ไม่เมื่อกี้วอก็ต้องมองบนมาก่อนใช่ไหม
จริง ใช่
ใช่ใช่มี
แล้วค่อยแบบ
ต้องมี story
step มี
มา
ด้วย
step
แล้วก็ฉีกยิ้ม
มี story เหมือนเราไปร้านเราจริง
มี story มา
มี story
เฮ้ยพี่กินข้าวยังแล้วก็หันมาแล้ว
ใช่
เหมือนกับเหมือนคุยกันอยู่ปุ๊บแล้วพอหันไปสะดุดแล้วก็ฉีกยิ้มอย่างนี้
ก็ยิ้ม เอาดิเริ่ม
ผมคุยกับพี่อยู่นี่ไง
อ่ะ
เออ
หนูถามผมว่ากินข้าวยัง
กินข้าวยังครับ
ยังเลยครับ
เหมือนกันผมก็ยังไม่กิน
อ๋อผัดกันไม่
เอ้ย
อ้าวไม่ใช่ละ
กินเลยไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ละ
อะไรวะนี่
หมายถึงคุยกันอยู่ปุ๊บแล้วหันไปสะดุดปุ๊บแล้วก็ต้องฉีกยิ้มเลย
เอา อ๋อ เอาใหม่ครับ พี่กินข้าวยังครับ
ยังเลยครับผม
พี่ต้องถามผมดิ
เอาเหรอ
มันสลับกัน
วันนี้จะได้รูปแล้วเนี่ย
มันต้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบ พี่ต้องแบบว่าของพี่
อ๋อ
อย่างนี้
วันนี้กินข้าวหรือยังครับ
ยังเลยครับ กำลังเล่นอะไรกันอยู่